คุณอิฐอาวินและคุณหลินวรวรันครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วจะเริ่มที่คุณอิฐนะครับ ก็เคยสัญญาเชิญครับ
ก็เคยสัญญา เป็นมากเป็นมา ก็เคยสัญญา ฉันพูดง่ายได้ บอกอย่างนั้น บอกอย่างนี้ ไม่มีท่าทีอื่นใด ไม่เคยคิดไม่เคยถามเพราะความที่ฉันมันใน รักเธอ เวลาเปลี่ยนใจคงเปลี่ยนฉันก็ไร ใจหนอใจคนเคยเคียงคู่ ลองคิดดูจะรู้บ้างไหม ก็บอกกันสักคำ จะได้ทำใจ ดีไหมก็บอกกันสักคำ จะได้จำไว้ ว่าสิ่งนั้น สิ่งที่ฉัน ให้ความสำคัญกับใคร ต่อแต่นี้ไม่มีเหลือไม่มีแม้ความเข้าใจในสัญญา ในสัญญา
โอเคนะครับคุณอิดไปแล้วมาถึงคุณหลินกันบ้างนะครับคุณหลินกับนีเจินเมอร์ซัวเชิญครับ
我没忘记你，忘记我，连名字你都说说，证明你一切都是在骗我。看今天你怎么说？你说过2天来看我，一等就是一年。
年多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。ป๊าป๊าวันนี้ร้องเพลงให้ป๊าฟังแล้วนะ你说过2天来看我，一等就是一年多，365个日子不好过，你心里根本没有我，把我的爱情还给我。
ยอดเยี่ยมมาก โอ้โห เสียงหวานจังเลยตรงนี้เลยครับ เอาละครับ คุณอิด หรือคุณหริน เชิญโหวตครับ เอาละครับ101โหวตบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้54 ต่อ 47 นะครับ ผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับ เงินสด 50,000 บาทจากธนาคารกรุงศรีนะครับ คุณหลินครับ
ค่ะ
คะแนนใกล้กันแบบนี้คุณรู้สึกยังไงบ้างครับ
ก็ หนูก็ไม่รู้นะคะว่าหนูจะชนะหรือเปล่าแต่ว่าครั้งหนึ่งป๊าป๊าเคยบอกว่าถ้าร้องเพลงนี้จะได้ทิปเยอะแล้วก็คิดว่าพี่ๆกรรมการคงจะให้ทิปหนูเยอะนะคะขอบคุณค่ะ
คุณอิดครับ
ครับผม
คุณคิดว่าเมื่อสักครู่นี้ เป็นโอกาสที่ดีของคุณไหมที่จะเข้าได้ใกล้เงิน10 ล้านบาทมากยิ่งขึ้น
ผมร้องเพลงนี้ก็ติปเยอะเหมือนกันครับผม <laughs> ก็ เงิน50,000นี่ก็เยอะเนาะ
ใช่
ผมควรทำไงดีอะตรงนั้น
คิดหนักเอาตังค์กลับบ้านเลยค่ะพี่
อะไรนะ
คิดหนักเอาตังค์กลับบ้านก่อนเลยก็ได้ค่ะ
ไม่เอาดีกว่ามั้งก็ขอสู้ต่อไปไม่ถอยแล้วกันครับ ขอสู้ต่อไปไม่ถอยดีกว่า
ถ้าคุณทั้งสองคนปฏิเสธที่จะไม่รับเงินก้อนนี้ คิดดีๆนะผมจะเก็บมัน นั่นแปลว่า1ใน2คนนี้จะต้องกลับบ้านมือเปล่านะครับถ้าคุณแพ้ คิดดีๆนะครับผมจะนับถอยหลังจาก3สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในงานหยิบเงิน 50,000 บาทก้อนนี้ 3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ เอาล่ะครับมีคนเดียวเท่านั้นที่จะชนะในรอบนี้นะครับ และ The Winner is ในรอบนี้ ก็คือ คุณหลินครับ
ขอบคุณค่ะ
ป้าป้า ป้าป้าหลินชนะแล้วป้าป้า และขอเสียงปรบมือดังๆให้กับคุณอิดด้วยนะครับยอดเยี่ยมมากๆนะครับคุณอิดครับขอบคุณมากๆเลยทีเดียวครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ